บรรดาพิสุสมณีทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปก็จะขอนำมาปฏิบัติธของท่านผู้เท่าที่พูดมาแล้วเมื่อคืนก่อนเอามาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปฏิบัติธของอท่านผู้เท่าตอนนี้ผมสนใจมากและก็รักมาก ทั้งนี้เพระอะไรเพื่อการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือต้องการจุดจบเมื่อมาเปิดดูปฏิปทาของท่านบุเท่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะคิดจะจดจะจำเอาไว้ ทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าเป็นปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกันในชาตินี้เองในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมันไม่ไกลแล้วก็เป็นคนที่เรานึกว่าเราจะมองเห็นหน้ากันได้ไวๆคือตายจากเราไปไม่นานนักจึงเห็นว่าปฏิบัติานี้ไม่น่าจะลำบากคือน่าจะทำกันได้ทุกคน แต่ผมนี่ก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าความปรารถนาของผมนี่มันจะได้เหมือนท่านหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบในชีวิตนี้แต่ความจริงใจนรักที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่ก็มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียวอยากจะให้จิตเของศาสนามันเสร็จไปจากใจ ถ,ถ้าบังเอิญชีวิตนี้ไม่สามารถจะทําได้ก็ตั้งตั้ง,งใจทําชีวิตหน้าต่อไปถ้าขนาดใดที่ลมปราณยังมีอยู่ก็อย่าขอยึดถือถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบรมครูโดยเย่าพ่อยอย่างยิ่งยึดเอาแนวปฏิบัติของท่านพระเท่านี้ปฏิบัติจึงกว่าจะสิ้นชีวิตแต่กิจนั้นจะจบหรือไม่จบก็ตามใจ ถ้าระยำม,มากมันก็ไม่จบระยำน้อยก็อาจจะจบก็เอาเรื่องของท่านมาพูดกันใหม่เรื่องเก่าเล่าใหม่แท้ขึ้นต้นว่าพระพุทธโอวาทเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระจอมายบอกว่าเพื่อการจบกิจตอนนี้แล้วท่านหลายผมพอใจติดใจเหลือเกินคำว่าจบกิจแ้ถือว่าเป็นโอวาทสุดท้าย ตาเมทิเท่นกล่าวว่าสมมอบให้ท่นา,านป h a ม m a ม o ค k a นะมาสอนแทนท่านแลวท่านมหาม m คลานะกระโปรดรับตรัสมาโดยกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าให้มาสอนแทนเวลานั้นเป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วแล้วก็ลองนึก นึกทบทวนนว่าเวลาปฏิบัติของท่านนะ่ะท่านปฏิบัติเวลาไหนกันบ้าง9นาฬิกา30นาทีนี่ความจริงก็หลังเวลาอาหารเข้าใจว่หลังเวลาอาหารเล็กน้อยคนจะมีแขกจุดนี้แขกคนจะว่างไปนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นคนจะไม่ปล่อยเวลาถึง9นาฬิกา30นาที เพราะว่าตามปฏิปทาของท่านนี้ทราบอยู่ว่าตื่นขึ้นมาพับเวลาเท่าไรก็ตามปฏิบัติทันทีถ้าเวลาจะฉันพระตาหายก็ใช้อาหารเรปฏิโกลและสัญญาเป็นปกตินี่เวลาท่านบันทึกบอกว่าเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเข้าใจว่าเวลาที่กำลังฉันอาหารอยู่คนจะมีใครสคักคนหนึ่งเรืองพวกหนึ่งมันนั่งคอย ขัดคอมาหาไม่ว่าขัดคอก็ไม่ได้เขามาหาก็ต้องถือว่าขัดคอก็ได้แต่ว่าท่านก็ไม่โกรธทำตามหน้าที่ท่านกล่าวต่อไปว่าพระมหามคคลานะสั่งว่าให้กำหนดใจลงในความไม่มีของปัญญขันปัญญาขันก็ได้แก่ขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญาณ แววสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีมันมีก็เหมือนว่าไม่มีเคื่อมันไม่มีการทรงตัวอะไรทรงตัวไม่ได้มีแล้วเดี๋ยวก็พังมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายไปในที่สุดรูปมันก็ปลายกดขึ้นเดียวเดียวท่านบอกว่าชีวิตเหมือนความฝัน รูปโฉมนมพันเหมือนดอกไม้ให้ชีวิตของเราที่ทรงตัวอยู่นี่มันเหมือนกับวามฝันมันมีอยู่แล้วไม่ช้ามันก็พังสลายไปรูปโฉมนมพันเหมือนดอกไม้ดอกไม้มันในที่แรกยังไม่ยังตูมต่อมาก็แย้มทีละน้อยละน้อยบานเต็มที่มันก็สวยแล้วก็ร่วงกระโจยไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็พังไป นีสภาวะของรูปมันก็เป็นชิ้นเดียวกันไอ้เสิ่งกินรสสัมผัสมันก็เหมือนกันท่านบอกว่าทุกสิ่งทั้งหมดนี้จงรักษาอารมณ์ให้เป็นเอกอกากรมณ์ว่ามันไม่มีคําว่าไม่มีในความจริงมันมีมีแล้วต่อไปมันจะไม่มีเพราะมันจะพังรูปมันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็พัง เสียงที่เรามีความพอใจฟังแล้วกว็าหายไปจะกลิ่นที่สัมผัสจะูหมก,กระทบแล้วกว็าหายไปการสัมผัสที่พึงพอใจสัมผัสแล้วเลิกสัมผัสก็าหายไปรสที่สร้างความทราบซั้นจากปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นรสก็าหายไป อย่าไปสนใจมันว่ามีเพราะมันผ่านไปแล้วมันก็หมดไปไม่ช้ร่างกายมันก็สลายตัวท่านบอกว่าจงรักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกขตารมมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมาอันนี้เห็นยันได้แก่อากาสารัรรจายตนจนณดมังไปเทียบกันแต่อารมณ์ผนิผานนี่เป็นอรมณันตักิเลส อากาศสารนัญจายตนะที่ท่านเจริญกันให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสลายไปว่างไปเหมือนกับอากาศหรือว่ากินจัญญาเตนะไอกินจัญญาเตนะทีอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในมันไม่มีอะไรเหลือหมดไม่มีไปลงกันตรงนั้นได้เข้าไปในปสนาญาณนาสญญาเตนะอารมณ์นี้ไม่ใช่ มันมีก็ทำความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีตอนนี้แต่ว่าท่านสนใจในอรูปฌานจะรู้สึกว่าง่ายจิตมันทรงตัวเห็นชัดๆเป็นนั้นว่าท่านแนะนำว่าองค์สมเด็จพระสุนทรภัตรให้ทำความรู้สึกว่าปัญจขันทั้งหมดและทุกเสียงทุกอย่างทั้งหมดในโลกไม่มีอะไรเหลือ นี่ถ้าหวนเข้าไปดูถึงมาหาสิปฐานนสวดก็จะรู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกหลังจากนั้นท่านให้เพ่งอารมณ์อาเพื่อนเพื่อมันเกิดขึ้นจากรูปอารมณ์ที่เห็นรูปไปไงรักในรูปรูปสวยทรงดีผิวสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดีไอคำว่าดีๆอย่างนี้ให้พิจารณาดู ว่าทั้งหมดนี้ที่มีสภาวะมีรูปเป็นต้นมันเป็นของที่ไม่มีทำไมาจงว่าไม่มีมันมีนี่มันมีแล้วมันเดี๋ยวก็ไม่มีย้อนไปถึงปูย่ย่าตายายทวดทวดเง้าเหล่ากอเราแต่ตั้งแต่ตอนตอน้ตนๆเราอาจจะรู้ว่าพ่อเราเป็นลูกของใคร ลูกของป,ปู่ปู่เราเป็นลูกของใครลูกของโทษโทษเราเป็นลูกของใครลูกของพ่อโทษแม่โทษแล้วท่านาน,าน,านั้นหลายเ่านั้นมีไหมละเวลานี้ได้ทรัพย์สินของท่านหลายที่ท่านหลายมีทรัพย์สินอยู่มีบ้านช่องเรือนโรงเพิ่มทองท่านหลายแล้วนั้นม,มัน,นมีเหลือไหมมันไม่มีทําไมว่าไม่มีมันหมดไปแล้วร่างกายท่านก็นหมดแล้วก็เราล่ะ ยังจะมีอะไรต่อไปไม่มีอาการหมดจอยังไงนี่ผมขยายนะครับท่านบอกว่าไม่ให้ยึดถือคือให้ปล่อยไปเสียไม่เกาะอ,อยู่ไม่ยินดีคือชอบใจด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายคือไม่ชอบใจด้วยในเมื่อมันทรงตัวอยู่เราก็ไม่ยินดีถ้ามันย่อยยับลงไปเราก็ไม่ยินร้ายปล่อยมันตามสภาพ จิตยอมรับนบถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไปติดมันอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นท่าตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตแม้ตอนนี้ก็ควรจะคิดนะครับควรจะคิดตามผมได้ชอบจริงๆ ผมอยากจะภาวนาแม้บนเจ้าพ่อจะปูดที่ไหนนอถ้าตามใจของผมให้ได้อย่างท่านพูดเท่านี่จะเอาผมเท่าไหร่ผมก็ให้ถ้าผมมีนะใจแกเสือ้อแกผ้านี่ผมก็แกให้ถ้าใจผมได้อย่างนี้ผมพร้อมพร้อมที่จะยอมเป็นทานรับใช้ด้วยการทั้งพวงเพราะใจมันสบาย เองกล่าวแต่ว่าให้ทําใจเป็นเอกัตตารมณ์ให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างนี้เอกับแล้วว่าเป็นมีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์เดียวที่เราจะทรงอยู่ไม่มีอารมณ์เสียอื่นเข้ามามาสอดแทรกเข้ามาเจียปุนี่ฟังแล้วก็จาจาแล้วก็คิดกิกับพวกท่านท่านทําความดีกันอยู่มากแล้วเวลานี้มีมากท่าน ก็ผมนถือว่ามากท่านนะอาจจะเหลืออยู่บ้างจะบอกว่าหมดทุกท่านจะหาผมเดาเกินไปแในบางท่านจะบอกว่าอไอ้เจ้าเท่านี่งโงน่นี่ฉันไม่ได้มีความคิดอย่างเธอสักนิดหนึ่งเธอมาบอกว่าทุกท่านนี่ฉันไม่ได้ทําตามนะที่เธอพูดมาทุกวันทุกคืนนะวันนะแต่กี่หนะ่ะฉันไม่เคยเห็นด้วย นี่ฉันมาบำบัดนี่ฉันมนหลอกชาวบ้านเขาเล่นกับกูว่าฉันเป็นนักบวชเท่านั้นฉันมานั่งเอาเปรียบชาวบ้านไอเจ้าเท่าบอกว่าทุกคนมันไม่ใช่ไม่ได้เจ้าเท่าไม่โง่แต่ความจริงผมรึกว่าถ้าจจโง่ก็ยอมโง่แต่ถึงบอกว่าหลายมากสนมากที่ไม่ลงมาทุกท่านก็ไม่รู้ใจท่านผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ทุกท่านตั้งใจดีและมากท่านตั้งใจดีอยู่แล้วทุกเสียงทุกอย่างที่เวกิจเขาุทธศาสนาถ้าไม่เพิกเฉยกิจส่วนตัวท่านไม่เพิกเฉยงานหลัวไม่ขาดงานลาดไม่เสียคนอย่างนี้ดีทุกคนอย่างนี้ปรารถนาอะไรก็ได้แต่ว่าอย่านึกว่าผมไป็นพระหลานไปแล้วนะ เวลานี้ผมกําลังจะพยายามคงคลําปฏิปทาของท่านบุทเท่าพบนี่ผมดีใจเกือบตายคิดว่าชีวิตนี้ของผมไม่เป็นหมันแน่ผมไม่ได้มากผมงเอา,เอาน้อยเพราะผมเป็นคนอยากความรู้สึกของผมเป็นคนโลภมากอยู่เสมอเห็นว่าผมไม่รู้จักพอสักที สร้างสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ทําดัทุกสิ่งทุกอย่างท่านหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวได้ใจสบายสองมีความสุขเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ได้ทําอะไรทุกอย่างแปรรบตนเองเป็นสําคัญ แล้วตัวเองเป็นสำคัญยังไงคือว่าถ้าตัวเราชอบแบบไหนคิดว่าคนอื่นก็ชอบแบบนั้นทําให้มันเกิดความสุขไม่ได้ี่ผมเป็นคนตะกราตะกรามยาวอย่างผมน่าจะลําบากเอาละเป็นอรื่องผมผ่อนไปนี่ผมไม่เห็นท่านผู้เท่าขา้าผมก็ตะกระมั่งสิชอบใจนี่ท่านก็เป็นคนห่างผมไม่เท่าไหร่นี่นาะ ทาไมท่านทําได้เราก็ทําได้แต่ทําได้เท่าท่านหรือไม่เท่าท่านก็ช่างไม่ได้มากก็เอาน้อยเอาให้มันได้เพราะมีวิสัยขโมยขึ้นชื่อว่าขโมยแล้วเข้าบ้านใครต้องหยิบของให้ได้ไม่มากก็น้อยไม่งั้นมันเสียจริยาของขอโมย <c oughs> ภาพพดของขอโมยมันจะเสียไปหมดเราต้องเอาให้ได้ไม่ได้ทั้งห้าปัญญากันห้าเอาหนึ่งก็เอาเดีย ตัดรูปไม่ได้ก็ตัดเสียงตัดเสียงได้ก็ตัดกลิน่นได้กลิ่นไม่ได้ก็ตัดลดตดลดไม่ได้ก็ตัดสัมผัสเวลานี้สบายตัดสัมผัสได้แล้วเพราะไม่มีเมียกับเขาอ่ะมีก็มีไม่ได้เนี่เป็นพระมันก็ต้องตัดไปได้หนึ่งละโกโก,โก้ไปได้หน่อยว่าต่อไปท่านบอกให้ทําเป็นเอกกตารมให้รงสมอยู่อย่างนั้น อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ปนไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงรักษาไว้อย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมันสลายหมดไม่ยึดไม่ถือมันแล้วสอนต่อไปว่าให้ตั้งอยู่ในเมฆขายานไม่ว่าเราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ในใจของเรา วพาะอารมณ์ที่ว่ารูปมันดีเสียงมันดีเนะี่ยเป็นต้นไม่มีในใจของเราเราทรงให้ทำใจนี่เป็นคำพูดของพระมาหามคลลานะที่ท่านบุเฒ่าทรงไว้ว่าทรงสั่งมาให้ทำใจให้ผ่องใสในพรมิหารสี่พรมิหารสี่ก็รู้จักกันแล้วนี่โดยทีอว่าสัตว์ และบุคคลทั้งหมดควรได้รับความเมตตาคือความรักควรได้รับความกรุณาคือความสงสารให้ตั้งใจทำให้ดีโดยไม่เกียจคร้านนี่พระพุทธเจ้าสั่งมาสั่งพระหาหมุคลานะมาบอกว่าหากไม่ประมาทจิตจะพ้นอสวะคือพ้นจากิเลสทั้งหมดเป็นพระหลาน นับตั้งแต่วันนี้ไปจงครบหกสิบวันฟังแล้วท่านบอกว่าแหมเพราฟังคำว่าหกสิบวันเท่านั้นคิดว่าวันที่หกสิบมันเป็นวันท่งนี้ดีใจซึกับตายว่าเวลาหกสิบวันไม่ไกลสำหรับเราดูบันทึกของท่านต่อไปท่านบันทึกไว้ว่ายี่สิบ เรอกันดาคม2506ตรงกับวันขึ้น7ค่ำเดือน9เป็นวันอาทิตย์ครบกำหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณคือได้รุ่นใหม่ของวันที่1สิงหาคม2506ท่านเขียนไว้ข้างท่านอย่างนี้ก็ว่าไปว่าไปก็หมายความว่า ตอนว่าตอนก่อนได้เขียนยี่ปดกระกฎาคมตรงกับวันขึ้นเจ็ดข้ามเดือนเก้าตรงกับวาทิตย์อหมายความท่านอาจจะบอกว่าท่านปฏิบัติครบกําหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณของวันใหม่ของที่หนึ่งสิงหาคมท่านบันทึกไว้แค่นี้ผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงก็ฟังของท่านต่อไป ท่านบันทึกไว้ว่าพระขีนาศพระขีนาศนี่หมายถึงพระอรหันต์คือเป็นผู้มีกิเลสสิ้นแล้วนะขี่นาศแปลว่าเป็นผู้มีกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วได้มาบอกคะถาว่าได้มาบอกคะถาเรียกจกิตตนสําหรับเทศสําหรับอบรมสําหรับสุนทนาทํทให้ใจคนน้อมมาหา ถ้าถามว่าอย่างนี้นะจิตตะมาหาจิตตังปียังมะมะจะไม่ดีนะครับว่าจิตตะมาหาจิตตังปิยังมะมะท่านว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้วนี่ท่านอนุญาตแล้วก็ใช้ได้ของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ทรงอนุญาตใช้ไม่ได้ แต่ผู้เรามาขมโมยของท่านนี่เราก็คงใช้ได้อ๋อพริกมาหน้านี้เป็นนำมาเข้าใจว่าท่านบอกวันที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเป็นวันที่พระขีนาสพมาบอกคถาพอกมาถึงหน้านี้ก็พบบอกว่าสองสิงหาคมสองพันห้ารอยหกตรงกับขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ท่านบอกว่าเวลานี้วันนี้เวลาเช้าตื่นขึ้นมาเลืมตาปุ๊บตามปกติกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับองนี้ดูปฏิบัาิธรรพอฟ,อฟัดแหลกเครื่อฟัดให้กิเลสแหลกก็ดีกว่าฟัดให้ร่างกายและจิตใจมันแหลกเพราะน้ากิเลสฟัดท่านฟัดแหลกท่านบอกว่าเจริญสมถธรรม ได้ผลด้านสมาธิสูงมากจะไม่ดีนะคำว่าสมาธินี่เราได้ถึงไหนรักษาอารมณ์ให้มันมากที่สดุดดีที่สุดเท่าที่จะพึงรักษาได้ทนระงไว้ได้ท่านบอกว่าความจริงวันนี้พุ่งซ่านมากทั้งกลางวันและกลางคืนท่านกล่าวต่อไปว่า ในระหว่างที่อยู่ระหว่างว่าโสดารละเอียดคำว่าโสดารละเอียดนี้หมายถึงพระสกิทาคามีจะไม่ดีไว้การที่จะทรงจิตของเรานะ่ดูปฏิเวทาของท่านบุเาวาท่านจะไม่ยอมเชื่ออรง์ของท่านเด็ดขาดถ้ามีอะไรสงสัยว่าจะดีใครว่าดีว่าเด่นไม่จะเป็นเสียงทิพเสียงสวรรค์ ท่านก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมรับเชื่อถอยหน้าถอยหลังก็อยับขยายให้มันแน่ใจยอยู่เสมอนีการปฏิบัติเพื่กรรมาฐานเพื่อผลดีเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้จงอย่าลืมพัมบาลีว่าตนาโจทยตานังกราวโทษโจทยความผิดของตนไว้เป็นปกติจะมีผลใหญ่อย่าไปมองในด้านดีคือมองในด้านชั่วให้มาก คิดว่าเรายังเลวอยู่เรายังชั่วอยู่มองโน่นนิดมองนี่หน่อยแม้แต่ชั่วนิดเดียวก็จับจิตว่ามันชั่วมากจะได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำลายให้มันพินาศไปยายใช้คำว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จลมมรรทุกอยางท่านกล่าวต่อไปบอกว่าแม้แต่อยู่ระหว่ววางโสโสโนายละเอียดคือพระสกิทาคามี ก็จะมียังมีอารมณ์พงสัตย์อยากไปนี้อีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีเห็นไหมโสดาละเอียดก็คือสกิทาคามีถ้าจะเป็นหลงว่โซดาละเอียดคือพระโสดาบันถ้ามาอะไรจะถึงสกิทาคามีถ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นถ้าบอกว่าอยู่ระหว่างนี้อยู่ระหว,ว่างพระโสดาละเอียด ได้จากนี้ไปอีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีคำจำให้ดีนะว่าไม่เกินนะไม่ใช่ครบสิบวันและก็ไม่เกินครบกำหนดจากวันนี้ไปหกสิบวันก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ท่านบอกก็ฟังเพียงเท่านี้ใจก็โูดีใจเกือบตาย แต่ก็ระง,งับความดีใจไว้เส้นได้ว่าเรามันเลวตรงไหนบ้างถ้าเรายังหาเลวจบพบไม่หมดความจบกิจพระพุทธศาสนาจะไม่มีสำหรับเราท่านก็มองหาความเลวทุกจุดในด้านสังโยชน์สิประการท่านบันทึกต่อไปว่าสมเด็จโปรดให้พิจารณาความตายให้มากนี่สมเด็ดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จ มาทรงประทับจีนหเห็นมีฉับพรรณรังสีรัศมีระการผ่องใสแล้วสมเด็จพระจอมตาก็ต้องตัดว่าสามภเกสีเอยเจ้าจนจะเศรษกิจในพุทธศาสนาอยู่แล้วกิจเองของท่านของเธอจะไม่มีอยู่แล้วมันยังเหลืออยู่นิดหน่อยในระหว่างนี้จงพิจารณาความตายให้มากอย่าสนใจกับใคร อย่าสนใจกับกายของเราอย่าสนใจกับกายของคนอื่นอย่าสนใจกับวัตถุธาตุใดๆเราตายแล้วเรานำไปไม่ได้เธอจงพิจารณาขันห้าให้ละเอียดอย่าข้ามแม้แต่จุดเล็กว่าวรูปก็ดีเวทนาสัญญาแสงขันนินยานก็ดีมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของเราวางภาระมันเสียหมด อย่ากำหนดว่ามันเป็นเราเป็นของเราตามันทึกแต่งกลา่าวต่อไปว่าท่นานมหาการยนะท่านบอกูว่าการทำจิตพิจรา,ารณาขันห้าละเอียดนั้นได้แก่การเข้าสมาธิให้ถึงที่สุดแล้วก็พิจรา,ารณาขันห้า ถ้าจิตมันเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านในระหว่างที่พิจารณาให้วางภาระในการพิจารณาเสียจิตจับสมาธิตามเดิมให้จิตอรมณ์ทรงตัวให้มันทรงให้มากที่สุดสุดที่จะทรงได้จิตใจผ่องใสมีจิตเป็นเอกตาคือมีอารมณ์เฉยเป็นหนึ่ง แล้วก็จับจิตถอยลงมาอีกนิดหนึ่งใช้อรงคิดพิจรารณากันห้าให้ทําถอยหน้าถอยหลังไปอย่างนี้ไม่ช้าจะจบกิจพระพุทธศาสนาเวลานี้กําลังใจของเธอลอีกนิดเดียวคือเยื่อใหญ่ที่มีความสําคัญมากไม่นก็ได้แก่วิชาอาวิชาก็คือฉันทะกับราคะ ฉันทะจงยาพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพหมโลกราคะจงใช้ปัญญาพิจารณาว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพหมโลกไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีมันเป็นที่ขังของความทุกข์และท่านก็บันทึกไว้บอกว่าเย็นใกล้คำสองสิงหาคมสองพันห้าห เป็นอนุ่าการพิจรารณาหรือก็ท่านพบกิจจุดนี้ของท่าน,นตอนเย็นวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกฮัลบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการพูดไปมันก็ไม่มีแล้วนี่หมดเวลาพอดีจำปฏิปทาของท่านไว้ผมถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายมีกำไรเป็นกรณีพิเศษถ้าขอสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเาธ์ทุกท่าน จงพากันปฏิบัติตามปฏิบัติทาของท่านบุตเถ่าความดีจะถึงท่านเอาละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านทรงดียาบททั้งสี่บริการในครบกำหนดจิตตามอัตยาสายจึนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรทวัสดี